สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาคุณผู้ชมไปชมความพร้อมของสนามราชมังคลากีฬาสถาน สังเวียนฟาดแข้งของศึกแดงเดือด THE MATCH Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับ วันอังคารหน้า ฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ก็จะทำการแข่งขันขึ้นครับ ซึ่งวันนี้คุณวินิตเลิศรัตนชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลจำกัดครับ ในฐานะเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันครับ ก็พาสื่อมวลชนเข้าไปเยี่ยมชมความพร้อมของ
ทุกคนทราบแล้วนะครับ ได้มาทดสอบแล้วมาเห็นแล้วนักฟุตบอลทีมชาติได้มาทดสอบสนามแล้วครับ
การก่อสร้างสนามปรับปรุงสนามครับซึ่งวันนี้สื่อมวลชนแทบจะทุกสำนักรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็ให้ความสนใจพร้อมเพรียงเข้ามาชมความพร้อมของสนาม
เห็นแล้วนะตอนนั้นยังเป็นเสาอยู่เลยนะ วันนี้กลับไปดูใหม่เสร็จแล้ว ทีมงานรวมแล้วทั้งหมดเกือบสามพันคน
และแน่นอนครับว่า Sport Club สำหรับคนรักกีฬาก็ได้รับเชิญมาด้วยครับ
เกือบสามพันคนจริงๆ
ภาพแรกที่ผมเข้าไปเห็นเนี่ยสนามถูกปรับปรุงไป
นอกจากนั้นเรามีทีม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาบอกจริงๆ
เชอร์
แตกต่างจากวันที่มาเยี่ยมชม
ที่
วันที่มีฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมชาติไทย
เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และก็วีลแชร์
อดีตทีมชาติไทยกับทีม วี ไอ พี ของ THE MATCH ครับ สนามเนี่ยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ภาพที่กำลังเห็นนี่ก็คือเป็นภาพวันนี้นะครับ ก็สนามถือว่าสวยงามมากๆ จอ แอล อี ดี ก็ปรับปรุงจนสมบูรณ์ครับ นี่เป็นภาพมุมกว้างของสนามราชมังคลาครับ คุณวินิตบอกว่าใช้งบประมาณในการปรับปรุงสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขัน สนามซ้อมทั้งสองสนาม รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทครับ ถือว่าสูงทีเดียวครับ แต่ก็เข้าใจได้ครับว่าการที่จะนำทีมระดับโลกอย่างแมนยูกับลิเวอร์พูลมาแข่งขันกัน เรื่องสนามซ้อม สนามแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ต้องได้มาตรฐานตามที่เขาต้องการครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ครับว่าสนามสวยๆแบบนี้หลังจากสร้างเสร็จแล้ว จะมอบให้กับทางกกทไหมหรือว่าจะทำอะไรต่อไป ซึ่งคุณวินิตก็บอกว่าก็จะมอบให้ทางกกทเนี่ยดูแลต่อไป เพื่อใช้ทำการแข่งขันแมตช์ระดับชาติ แล้วก็ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับ วันนี้ก็สื่อมวลชนเข้ามากันเยอะแยะแล้วครับ และนี่ก็เป็นเก้าอี้ของนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สวยงามเลยทีเดียว จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ก็ทำด้วยวัสดุพิเศษ แล้วก็โลโก้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่สกรีนนะครับ ทำการปักลงไป ก็ได้มาตรฐานครับ ใครๆเห็นนี่ก็โอ้โห ชื่นชอบ สื่อมวลชนก็ลงไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเก้าอี้เนี่ยก็หลายๆคนเลยทีเดียว ส่วนทางออกที่เห็นเนี่ยครับ พื้นสีแดงเนี่ยปูด้วยพรมนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น พาร์ติชันกั้น เป็นอะคริลิกกั้น เพื่อแยกระหว่างนักเตะกับคนดู แล้วก็ทำให้มันอลังการ ส่วนที่นั่งตรงนี้ไม่ใช่ที่นั่ง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งสำหรับแขก วี ไอ พี ของทั้งแมนยูและลิเวอร์พูล นี่คือเก้าอี้ของที่นั่ง สองหมื่นห้าพัน ครับ ก็จะถูกคลุมด้วยผ้าสีดำ แล้วก็มีโลโก้ของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ครับ ที่หลายๆคนเห็นในโลกออนไลน์ก็นำมาเรียงกันแบบนี้ครับดูจาก station ที่วางไว้เนี่ยไม่บังกันนะครับส่วนสีเหลืองที่เห็นข้างหลังนี่ก็จะเป็นบัตรราคา สองหมื่น บาทครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะบังกันนะครับเพราะว่าสี่แถวข้างล่างเนี่ยจะไม่มีให้ใครนั่งนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นก็จะนั่งได้ตั้งแต่แถวที่ห้าขึ้นไปส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็น บัตรราคาต่างๆนะครับไล่เรียงกันไปว่าใครอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวเช็คกันดูแล้วกันนี่เป็นจอ แอล อี ดี ที่ติดตั้งรอบสนามครับถือว่าได้มาตรฐานจริงๆครับ
เราปรับปรุง Makeover ราชมังคลาไว้หมดเลยนะครับ ไม่แต่ที่เดียวสนามซ้อมอีกในการเตรียมตัวในหลาย หลายส่วนด้วยกันนะครับ ก็ใช้งบประมาณเยอะมากเลยครับ เบ็ดเสร็จแล้วในทุกจุดเนี่ยประมาณ เกือบห้าสิบล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับ จะมีสนามซ้อมอีกสองที่ กับอื่นๆที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับ จริงๆเราก็อำนวยความสะดวกมากกว่านะครับ แล้วก็แฟนฟุตบอลน่าจะมีความสุข เพราะว่าเราเราเตรียมเจ้าหน้าที่แล้วก็เราเตรียม เขาเรียกว่าการอำนวยความสะดวกนะครับ ไว้ค่อนข้างมากทีเดียว มากกว่าที่เราเคยทำมา ปกติการใช้กำลัง เจ้าหน้าที่ประมาณ หลักๆงานทั่วไปนะจะใช้ ห้าหกร้อย คน งานนี้เราเราเติมไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย คนที่จะช่วยกันดูแลครับ วันนี้ยืนยันว่ามีเซอร์ไพรส์แน่ แจ็คสันหวังพาทีเด็ดมาเพิ่มเติมอีกคนหนึ่ง แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะบอกด้วยตัวเอง วันที่เขาจะมาแถลงข่าวคือวันที่ แปด นะครับ จะมีแถลงข่าวของแจ็คสันหวัง
และนี่ก็คือคำยืนยันจากฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับว่าแจ็คสันหวังเนี่ยจะมีศิลปินมาร่วมด้วยอีกหนึ่งคนแต่ยังไม่เปิดเผยนะครับจากนั้นครับคุณวินิตก็พาไปดูห้องแต่งตัวดูโถงทางเดินครับนี่ก็ด้านหน้าทางเข้าของ เอ่อห้องแต่งตัวของแมนยูครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับก็เลยถ่ายได้แค่ข้างหน้าอย่างเดียวส่วนนี้ครับเป็นห้องแต่งตัวของนักเตะลิเวอร์พูลครับถูกเนรมิตใหม่ย้อมสีแดงเข้าไปแล้วก็ติดคำว่า you will never walk alone ไว้ที่ผนังครับพร้อมกับ
พอดูห้องนี้กันเสร็จแล้ว
โลโก้ของลิเวอร์พูลที่
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดมา หลังจากเขาซ้อมเสร็จ
เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ติดอยู่กลางห้องครับพื้นกลางห้อง
อันนี้เราก็เลย นอกจากต้นแบบแล้วเนี่ยเราแอบทำเพิ่มให้ดู
ใครที่เข้ามาเนี่ยใครที่เป็นแฟนของลิเวอร์พูลเข้ามาเนี่ย
ดูรู้สึกว่า
ต้องมานั่งถ่ายรูปที่นี่ทุกคนครับเชื่อว่าในโซเชียลตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นว่ามีคนแชร์รูปพวกนี้ออกไปนะครับ
เสื้อที่จะต้องส่งมาเพิ่มเติม
นี่คือห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลครับ
เตะเองนะครับก็บอกว่าอยากที่จะไป
และนี่ก็คือความพร้อมของการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถานที่ฝ่ายจัดแข่งขันพาสื่อมวลชนมาเยี่ยมชมนะครับถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพร้อมมากๆเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะสมบูรณ์ครับอย่าลืมนะครับวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้สำหรับแมตช์ประวัติศาสตร์แห่งนี้ใครยังไม่มีตั๋วนะครับยังหาซื้อได้ครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับใครอยากชมมีกำลังซื้อเข้ามาครับมาให้กำลังใจกันแล้วก็มาร่วมชมฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ